สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เป็นเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์ที่2พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านโคกเจริญพี่น้องอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคา งัวราคาควายเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ราคางัวราคาควายก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้องยังถือคือเก่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดท่านใด อยากได้งัวไปเลี้ยงก็มาเลยพี่น้องมาเลาะเบิ่งเอา เพราะว่างัวถึกถึกถึกราคาถึกพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้องัวเลี้ยงซื้อช่วงมันถึกนี่ล่ะพี่น้อง ซื้อช่วงมันถึกมันจังอันบ่ได้ลงทุนหลาย ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์พี่น้องงานบุญพระเวททั้งบ้าน แดนเมืองพี่น้องอำเภอวัดหลวง จังหวัดหนองคายเพิ่นเฮ็ดบุญพระเวทพี่น้องเพิ่นบุญพระเวทวันที่2กลางคืนมหรสพครบงานมีมวยพี่น้องเพิ่นว่ามีมวยเพิ่นจัดมวยส้มฟรีเด้พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้แถวอันโซ่อันโพนพิสัยเด้อพี่น้องเด้อ อันบ้านแดนเมือง อำเภอตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเพิ่นจัดงานพระเวทพี่น้อง จัดงานบุญพระเวท แล้วก็เพิ่นมีอันมวยตัวพี่น้อง กลางคืนมีมวยส้มฟรีส้มฟรีพี่น้องสำหรับข้อมวยเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเข้าไป เบิ่งพี่น้องทั้งอัน ทางงานบ้านแดนเมืองเพิ่นจัดงานบุญพระเวทพากันเข้าไปเบิ่งมวยเด้อพี่น้องผู้ใด อันข้อมวยเข้าไปเบิ่งได้พี่น้องวันที่2มื้อนี้ล่ะพี่น้องแรงมื้อแรงนี่ล่ะ ก็เข้าไปสนับสนุนเพิ่นเนี่ยพี่น้องไปเบิ่งรายการมวยเพิ่นพังบุญพระเวทไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานพร้อมเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องไว้ข่าวประชาสัมพันธ์นะเพิ่นพี่น้องพี่น้อง งัวเล่ งัวเล่ งัวเถิก
19,500ข่อยสิขายน่ะ
19,500ว่าซั่น
เอาแม่เอาแม่
บักเล่
เสียดายเด้เนี่ย
เล่รูปรอ
ของข่อยนี่แล้ว23ข่อยบ่ขายข่อยขาย19
19 23บ่ขายสิขาย19เอาไปตู้ดำ19นึงได้ไหม
เราบ่ต่อดอก เราให้15ข่อยมีแต่สิหาซื้อแล้ว15
เนาะ
ขายบ่
15,500ได้สั่น
อ๋อบ่ขาย
ได้จะขาย
ข่อยซื้อ20กว่าได้แต่ว่าข่อยตลาด
ซื้อมาเศร้าแล้วสิขาย19
เอาแม่ รุด20,000เนี่ยนะ
งัวเล่พี่น้อง
9,500
19,500 ขายเลยนี่ราคานี่เพิ่นว่า
แม่ลูกตัวไหน
เพิ่นซื้อ
200
เพิ่นซื้อมา 20
ถือว่าเจ้า
16 ไป
หันหัวไหม
ยังอีกอยู่ ยังจะได้ 16 อยู่
ว่าอันแม่ลูกน้อยนี่จักบาท
ว่าผู้พี่น้อง งัวผู้ รูปหล่อ
ขายแล้วจังมันโทรนำแม่คู่แม่นางแม่
บ่ เขาเจ้าเบิ่งซาเด้ ซั่วสิได้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง รูปหล่อ รูปหล่อพี่น้อง ตัวเถิก งัวสายขุน ราคาหลายปานใดล่ะนี่
500
15,500 พี่น้อง ราคาต่อรองได้เนาะ ของห้อยหลงพี่น้อง บ่หลายเด้อเพิ่นว่า เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ ศูนย์หยังล่ะ
082
082
556
556
3400
3400 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยหลง อันแม่นี่ก็แม่น นี่แม่นี่พี่น้อง เบอร์เดียวกันนี่ล่ะ ว่าแม่ลูกบ่
ครับ 23
แม่ลูกเทิงรถพี่น้อง มันเบิ่งเทิงรถ เพิ่นว่าราคา 23,000 ว่าซั่น เป็นงัวแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแดง ลูกแม่บ่ ลูกตัวผู้ ราคา 23 เนาะ ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยหลงพี่น้อง เบอร์ติดต่อเมื่อกี้นี่ล่ะ เอาละไปแล้วนี่
ยังนั่งนี่มี
ยังบ่มีผู้เอาเนาะ แต่ว่าหันหาคนใกล้ๆ เนาะ
ใกล้ๆ
เพิ่นว่าหาใกล้ๆ หันไกลหลายมัน
ขายเนาะ หัวกันได้เงิน
ไกลหลายมันบ่เหลือเพิ่นว่าพี่น้อง หาผู้อยู่ใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เท่าใดราคาเพิ่น
แม่นี่ 13,500
13,500 พี่น้อง มาจักตัวละมื้อนี่
บ่ส่งฟรี
บ่
ก็ส่งฟรีแล้ว
ก็ยังว่าหาคนใกล้ๆ ยังว่า
ใกล้ๆ ส่งให้อยู่
13,500 ว่าติ แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
มีจักตัวละมื้อนี่
สอง
ใส่ตัวหนึ่ง
ครับ เมื่อไหร่โค้งอะไร
โอ้ งัวโค้งนี่พี่น้อง
โค้งกับ 15
15 งัวโค้ง สายโค้ง โค้งแท้ๆ เด้พี่น้องนี่ นี่มันงัวโค้งแท้เลย มีแต่โค้งมัน ราคา 15,000 เพิ่นว่า ราคานี่บ่ได้ส่งเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าอยู่
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆ ใกล้ๆ เนาะ ใกล้ๆ วาง 20 โลแล้วเนาะ
ครับ
20 โลส่งได้ แม่นี่ก็คือกันพี่น้อง ใกล้ๆ 20 โล อันนี้ 13,500 อันนี้ 15 เนาะ ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้ ห้อยเขียว เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
873
873
9806
9806 พี่น้อง ผู้ใด
หลวงครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้าสอบถามต่อรองเอาพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วนี่
ยังครับ
ยังเนาะ ว่าราคา 15,500 พี่น้อง ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง 16,500
โอ้ 16,500 ราคาฮ้อง อันราคาขายนี่ 15
15,500
15,500 แม่สาวงามๆ เลยพี่น้อง
โคมนั่น 22
โอ้ นี่ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ 15,500 ราคาขายเด้อพี่น้อง อันราคาฮ้องสิฮ้องว่า 16
16,500
16,500 อันแม่ลูกเล่นี่เด้บัดนี้
22 ครับ
แม่ลูกเล่นี่ 22,000 ลูกแรกบ่ฮะ
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรก ลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็ 103 แล้วเนาะ ประมาณ ราคาเศร้า
ราคา22ครับ สมเรียบร้อยแล้ว
22สมให้แล้วเนาะ
มีใบเรียบ
ส่งจักโลล่ะ
ส่ง50 โลซุมนี่
50 โลเนาะ
ครับผม
แล้วอีกมีอีกบ่นี่
พี่ครับแม่นบ่ได้ซุม
โอ้ ฟังนี่ก็แม่นเนาะ เป็นเถิกเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้สายขุน
สายขุนคู่นั้น 29ครับ คู่นั้น
ตัวนอนอยู่นั่นเนาะ ครับ ตัวนี้เนาะ
คู่นั้น
เพิ่นฮ้อง
คู่นี้ 35
อันนี้ 29พี่น้อง สองตัวนี้ คู่นี้ 35มันใหญ่ขึ้น
ขายแล้วครับ คู่นี้
โอ้ ขายแล้วเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง คู่นี้ขายเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่คู่นั้น
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามห้อยเฟื่องเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
087
087
255
255
1017
1017เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามต่อรองเอาพี่น้อง ห้อยเวทพี่น้อง มาจักตัวละมื้อนี่
มาสี่ตัวห้า
สี่ห้า ขายบ่แล้ว
บ่ ขายตัวหนึ่ง
โอ้ ขายตัวหนึ่งยังให้ขาย สี่ อันนี้งัวไทยแม่ลูกเนาะ
แม่
แม่ลูก ลูกแรกบ่
ลูกสอง
ลูกสองพี่น้อง โอ้ ลูกสีแดงเนาะ ลูกแดงอย่างดีพี่น้อง ลูกตัวผู้
ตัวผู้
ลูกตัวที่สอง แม่นี่ 103หรือ 120
ร้อยคือบ่เศร้ากว่านี่ล่ะ สิเศร้า
120เนาะ ประมาณ 120ราคาเด้บัดนี้
ราคาตั้งไว้ 21
ราคา 21พี่น้อง 20,000ราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้
ต่อได้ พี่น้อง อันหมู่นี่เด้อซั่นนี่ หมู่นี่
อันหมู่นี่
ของเฮาบ่นี่
อันหมู่นี่ 10กว่า
10เท่าใดนี่
อันนี้ 16
เพิ่นว่า 16 เล่กระเทินนี่เนาะ
เล่กระเทิน
เล่กระเทินพี่น้อง ราคา 16,000เพิ่นว่า เป็นงัวผู้สายขุน นี่เด้บาดนี่ ตัวแม่
อันนี้ 15
รูปหล่อหรือตัวแม่
แม่
โอ้ งัวแม่นางพี่น้อง แม่นาง 15,000เนาะ
แม่น
เพิ่นว่า 15,000พี่น้อง ราคาต่อรองได้ อันตัวนั้นเด้บาดนี่
ตัวนั้น 2,000
อันนี้ 15,000 อันนี้ 2,000 12เด้พี่น้อง บ่แม่น 2,000ซื่อๆเด้ 12,000พี่น้อง ราคาส่งเนาะ
ครับผม ราคาส่ง
ส่งเท่าไหร่บาทจักโลส่งได้
100โล
โอ้ เพิ่นส่ง 100โลเด้อพี่น้องเด้อ 100โล ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง ห้อยวิทย์เนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
063
063
261
261
2986
2986เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามต่อรองเอานำเพิ่นพี่น้อง นี่แม่นี่งัวไทยพี่น้อง สำหรับคนหางัวไทย โทรมาเลยพี่น้อง ของไผเกาะ โอ้ ห้องห้อยเล่บ่ ห้องเฮาบ่ โอ้ ห้อยเล่ มีแต่ว่าเราเล่นแต่รุ่นใหญ่ๆเด้พี่น้อง ช่วงนี้หาช่วงไซส์ใหญ่ๆเนาะ อีดำขายแล้วบ่ อีดำตัวนั้นไหม ยังทันได้ขายเนาะ นี่พี่น้อง สายหู สำหรับผู้ใดมักสายหู หูยาวขนาดพี่น้อง หูก่ายปาก หูกระทบ หูกระทบเลื่อนบาซินแท้เนาะ มันเคยได้ลูกหรือบ่นี่
มันได้ลูกสาม สองตัว สามตัวเลย
โอ้ ลูกสามแล้วพี่น้อง สูง 104ขึ้นไปแล้ว 45พุ้นเนาะ ราคาหลายปานใดราคาเพิ่น
เปิดไว้ 26,500
26พี่น้อง 26,500ราคาเปิดเนาะ ราคานี่สิต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ แต่เดี๋ยวนี้มันยังท้องว่างเนาะ
สมไว้แล้ว สมไว้แล้ว
สมหยังละไว้
สมบัก
โอ้สมแล้วผ่านรอบแล้วไป
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เพิ่นว่าสมผ่านรอบแล้วพี่น้องได้ 3-4 เดือนแล้วแต่ว่ามันหันเป็นงัวโค้งสูงใหญ่ ราคา 26,500 เนาะราคาห้องพี่น้องห้อยเล่ ราคานี่ต่อรองเลยผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
373
แล้วก็
373
373
1879
1879พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องงัวสายหู ลูกงามๆแม่มันนี่แม่มันพี่น้อง ให้ลูกดีเนาะลูกตัวแม่
ให้ลูกดีลูกตัวแม่
ลูกบางยังล่ะนี่
ลูกบ่รู้จัก
โอ้หนังหนาพี่น้องพุ่นนะ
เจ้าเก่า
สองตัวนี่
เออเจ้าเก่า 500
แม่ลูกนี่29,500พี่น้องลูกจักตัวแล้วแม่นี่
บ่รู้แล้วครับสื่อ
เนาะลูกก็บ่เกิน 2-3 ดอกพี่น้อง
2-3เนี่ย
แต่ว่ามันหันให้ลูกงามแม่ลูกมันเบิ่งเนี่ย
งามดี
เบิ่งลูกพี่น้องเบิ่งลูกมันเนี่ย อัดงัวใหญ่มาให้ลูกงามเลย
ให้ลูกงามบ่
เนาะ ลูกมันราคา 29,000พี่น้องของหอยวน ราคาต่อรองได้เนาะมาจากตัวมื้อนี่
มาหลายอยู่แต่ว่าขายไปแน่ละ
ขายเบิดละบ่แม่นี่ดิ
แม่นี่ก็เจ้าเก่า
แม่เดียวนี่เนาะ แม่นี่29พี่น้องแต่ว่าโคบนี่เศร้า
ลูก 31
ลูกโคบนี่ก็29บ่
ครับ
โอ้นี่ลูก KF31 ตัวนี้มันตัวสีมันดีพี่น้องราคา29
หนังหนาครับ
หนังหนาดีแต่ว่าตัวนึงก็หนังหนาดี
ตัวนี้ก็หนังหนา
แต่ว่าหันสองตัวเลย29
สองตัวเก้า
โอ้ราคามันต่างกันพี่น้องใส่อีกมือหนึ่ง
นี่ครับตัวนี้
นี่เนาะ แม่นี่แม่จ้ามบ่หรือแม่ลูก
ลูกมันขายแล้ว
โอ้แยกลูกไปแล้วพี่น้องแม่นี่สูงเท่าไหร่
แม่นี่บ่ 140อยู่หรอ
104 104เนาะ
ครับ
สมเราไปนี่
บ่รู้ครับซื้อมา
เพิ่นยังบ่หูจักพี่น้องตีท้องว่างเลยเนาะ
ดีท้องมา
ราคาเท่าไหร่แม่นี่
16,500
16,500พี่น้อง ราคานี่ส่งไกลไปได้นี่
โอ้ยส่งบ่ได้ส่งหรอกครับ
บ่ได้ส่งเนาะมาเอาเองเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าราคางัว 16,000นึงพี่น้อง บ่ได้ส่งมาเอาเองเพิ่นว่าราคาต่อรองได้
16,500
16,500อันสองตัวนี่เด้บัดนี้ เขาเฮาบ่
ตัวนี้บ่ ตัวนี้เนาะ 9,200
ตัวนี้ 9,200พี่น้อง
คันเอาเป็นแม่ลูกก็ได้จังไดก็ไปนำกัน
ราคาห้อง เนาะนี่เป็นแม่ลูก
บ่อยากตัวนะซื้อมาแยกกันมา
แยกกันมาอันนี้ 9,200บักเล่นนี่สั่น
บักเล่บ่ บักเล่
เอาเฮาบ่ หรือบ่แม่น
ของผมล่ะแต่ว่าผมขายไปแล้วแต่ว่าขายได้อยู่
โอ้ขายแล้วเนาะ
ขายได้
ขายแล้วขายได้อีก
เออ
<laughs>
ขายได้ขายได้อีก
โอ้มีผู้ซื้อนี่ขายได้อีกเนาะ
13
13พี่น้องเพิ่นขายแล้วแต่ว่าหันจะผู้ใดต้องการขายอีกก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยวนเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
085
085 643
643 5887
5887ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
ครับขยันมันบ่มีมันบ่วิดมือนี่นะตัวเล่นี่ยันบ่วิดมือนี่
เนาะ แม่ลูกเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่ม่านหรือแม่หมันนี่ มัน
แม่สาวครับแม่
โอ้แม่สาวพี่น้องหัวหลุนอย่างดีพี่น้อง ป๊าดบักยาวพี่น้อง สูง150เท่าไหร่
55บวก
155พี่น้อง เสื่องละไป
ยังครับยัง
ยังบ่เสื่องเด้อพี่น้องเด้อตำนี้บ่มีเนาะ
ตำนี้ก็บ่มี
ตำนี้บ่มีพี่น้องราคาแข้งขาก็ดีอยู่ เป็นแม่นางนี่พี่น้องแม่สาวใหญ่
เบิ่งเอารถว่าสูงต่ำส่ำใดผมสูง165
เนาะ เบิ่งรถพี่น้องเพียงเจ้าของเพิ่นเอารถราคาเด้บัดนี้
ราคา37,000ครับ
37,000ราคาห้องเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าราคาห้องพี่น้องราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
ก็ซื้อ7-8 หมื่นตัว
เนาะงัวราคา7-8 หมื่นเหลืออยู่เท่าไหร่ก็
37,000ครับ
เหลือ37,000พี่น้อง
ต่อได้อีกครับต่อได้อีก
ราคาเครื่องตัวเครื่องงัวราคา70,000สิขาย37,000เนาะราคานี่ยังต่อได้พี่น้องห้อยเน็ตเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
061
061
051
051
0907ครับ
0907เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ
โคบหมู่บ้านเนี่ยว่า15
โทรมาเลยพี่น้อง ลูกแม่ย่างดีบ่ล่ะ
ค่ะลูกแม่ยัง
ลูกแม่ย่างดีพี่น้องลูกแรกบ่
ลูกสองค่ะ
ลูกตัวที่สองพี่น้องนี่ลูกเพิ่น ลูกบ้านๆนี่บ่
ลูกเพิ่นว่าสมเทพ68จ้ะ
ลูก KF68 พี่น้องสีแดง เขาโพดเขาหน่อยๆบ่มีบ่ <laughs> โอ้พี่น้อง แม่ลูกหลายไปได้ห้องไว้แม่ลูก
เปิดไว้39
39,000พี่น้องแม่ลูกราคาต่อรองได้นิดหน่อยเนาะพี่น้องเด้อส่งบ่ล่ะ
ส่งค่ะ
ส่งเนาะ มาสองตัวนี่บ่มื้อนี่
แม่นค่ะ
ของห้อยกุ้งพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
063
063
662
662
2475
2475เด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ผู้ใดสนใจโทรก็สอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ลูกพี่น้อง หน่อยงัวงามลายอยู่
งัวงาม
ห้องไผอะไรแม่นี่
ของ
ห้องห่างท่มบ่
จ้ะของพ่อพวนสองตัว
โอ้ห้องหอยพ่วนพอพ่วน สายหูเลยเนาะ
ใส่หู
หูกระทบพี่น้อง แม่นาง แม่สาวหน่อยพี่น้องหูกระทบ
เปิดไว้29
เพิ่นห้องไว้เศร้าเข้าว่าติ
จ้ะ
29,000พี่น้องแม่นี่สำหรับแม่นี่ แม่นั่นเด้บัดนี่
แม่นั่น25บ่
มีนี่พี่น้อง แม่นี่เศร้าหาเพิ่นว่า
แม่บ่ค่ะ
เป็นงัวน้อยๆอยู่พี่ งัวยังน้อยอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าราคาเศร้าหาอันนี้เศร้าเก้าเนาะ เศร้าหากับเศร้าเก้าพี่น้องสองตัวนี่ราคาเปิด
สีดำนะ
บ่
จ้า
เขาโทรมาเศร้าหาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาหอยพ่วน
จ้า
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้ล่ะ
เบอร์065
065
016
016
3328
3328เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
พอพ่วนพอพ่วน ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมาต่อรองเพิ่นเอาเด้อพี่น้องพี่น้อง เสแดงแม่ลูกลูกแรกเนาะ เพิ่นว่าลูกแรกพี่น้องลูกแรก ลูกแม่ย่างดี แม่เพิ่นสมเราไป
แม่ยังบ่สม
แม่ท้องว่างเนาะนี่พี่น้อง เป็นงัวลูกเล็กงัวเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเลี้ยงตำนี้บ่มีเนาะ ตำนี้บ่มีสูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
สูงประมาณ138ครับ
สูง138พี่น้องราคาเปิดเท่าไหร่
ไหนครับ
ราคาเปิดไว้
28ครับ
28แม่ลูกเนาะ
ครับต่อได้อีกครับ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคา28,000แม่ลูกราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้ๆคุยกันทีนึง
ของเสแดงพี่น้องเสแดงพรเจริญบ่ฮะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
080
080
005
005
2289ครับ
2289เนาะ
พอเสแดงพอจะเล่นของถึก
เสแดงพรเจริญพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้าสอบถามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องแม่ลูกนี่รถตู้เลยพี่น้อง โอ้เขาง่ายๆเนาะมันบ่ตื่นบ่
บ่เลี้ยงง่ายเพิ่นนี่
บ่ โอ้ซื้อหลายไปเลยล่ะ
30,000ครับ
30,000แม่บักใหญ่นี่พี่น้อง โอ้ซื้อไปเลี้ยงเนาะ
เพิ่นซื้อไปเลี้ยง
โอ้พ่อใหญ่ซื้อไปเลี้ยง
แม่น
เขานี่รถตู้เลยพี่น้อง บ่มีนักขันหรือปิดนี่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เหลือจักตัวล่ะ
3 โตครับ
โอ้ แม่นี่ก็ขายเอาไปแม่นี่
อันนี้ยังไม่ได้ขาย
ย่างเนาะ โอ้ห้องไว้เท่าไหร่ราคาเพิ่น
แม่นี่ห้องไว้15ครับ
โอ้15,000เนาะแม่นี่เนาะ นี่พี่น้อง15,000เพิ่นว่า15,000แม่นี่เด้สันแม่นี่
แม่นี่14,000ครับ
14,000พี่น้อง14,000เล่ก็แม่นเฮาบ่เล่นั่น
นี่ครับแม่ครับ
โอ้
15,000ห้องไว้
เล่นี่ได้ลูกจักตัวแล้วฮะ
เล่นี่ลูก3 โตครับ
ลูกสามเนาะเดี๋ยวนี้ท้องว่าง
ขายแม่นขายลูกไปแล้วนี่
ขายลูกแยกลูกไปเนาะ
ครับผม
เหลือแม่เพิ่นเท่าใดล่ะ
เหลือ15ครับ
15พี่น้อง
ร้องได้
ราคา15ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามพี่น้องห้อยหยังเนาะ
ห้อยโชคครับ
ห้อยโชคเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
065ครับ
065
701
701
1946
1946ห้อยโชคพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งเอาพี่น้องพี่น้อง ไป ว่าแม่ลูก อันนี้เล่ เล่เทิกเล่น้อย แม่ลูก แม่ลูกจักบาทเลยแม่ลูก ขายแล้ว ใช่แล้วลูกเพิ่น ลูกตัวน้อยเพิ่นบ่หอยลูกแม่อย่างดีตัวพี่น้องโอ้ลูกเพิ่น ลูกแดงๆเพิ่นได้ลูกแม่ เท่าได้ราคาเพิ่นแม่ลูก
เดี๋ยว2,000
22
2ถือบ้านหน้า
ถือว่ามันน้ำพี่น้อง22เพิ่นว่าแม่ลูกได้ลูกแม่อย่างดี ราคา22ราคานี่ยังสิต่อได้หรือราคาขายรถ ต่อได้จักหน่อยพี่น้องนี่22นึงเด้อพี่น้องเด้อ มันได้ลูกจักตัวเลยฮะ ลูกสองแล้วราคา22ราคา แม่สมล่ะ นี่เพิ่นว่าแม่สมน่ะดิ ราคา22,000ราคาต่อรองได้ ของพ่อยังเหรอฮะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
รถกระดำ
เบอร์อันเก่าคุณเนาะคุณเนาะ 082 744 269นี่พ่อยังลืมเหรอ พ่อม่วนพ่อม่วนพี่น้อง
มวนยางซุ่ม
ยางซุ่มด้วยพี่น้องเด้อเศร้าสองได้แม่ลูก ลูกมันแลนไปใส่บนนี่ลูกมันใหญ่เติบได้พี่น้องพุ่นลูกมันนั่น
ว่าอนาคตกับว่าอันนี้ว่าอนาคต
ฮะ ไปพร้อมแล้วบ่ครับครับ
รุ่นกินนันเบิดอันเงินเยียนเนาะ
โอ้งัวอนาคตเพิ่นว่า อนา
อันนี้ว่าจะได้11,500ครับเนี่ย
ชีวิต500เพิ่นว่า
ต่อได้คุยได้
งัว ประกันท้องว่าติแต่ว่าลูกบ่ประกัน จักบาทอะตา ราคาเพิ่น เพิ่นจะเอาคืนรถ ราคาจักบาทอะตา ขายเท่าไหร่สิขายเปิดไว้ โอ้งัวเลี้ยงซื้อไปเลี้ยง โอ้งัวเลี้ยงพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขาย เจ้าขึ้นรถคันใดล่ะตาขึ้นคันนี้บ่ โอ้ เพิ่นซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง ซื้อ30,000งัวเลี้ยง ซื้ออยู่ในตลาดโคกเจริญนี่แหละ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงแล้วมาหาเลี้ยงก็เด้อพี่น้องงัวหลายเด้อ งัวแม่ลูกลูกแม่อย่างดี
ลูกมันน่ะเขาให้แล้วเก็บปัญหา
ลูก
ใต้หญ้าตัวนี้กับได้ เขาให้เก็บปัญหา
50,000เขาจะได้50,000หาเขาก็ซื้อ50,000เขารอดเลยเขา100เงิน
ลูกแม่
50,000นั่นล่ะสองตัวตัวละ เขาสิลุกเขาก็ขายมือนี่
งัวลูกงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าแม่มันนั่นลูกดูดนมโพดเนาะ
โอ้ยเบิ่งรอด
เบิ่งเอาเบิ่งเอาปีเบิ่งเอา
นมอยู่หัวเนี่ย
เออ เบิ่งดีๆ เขียวเท่าไหร่ล่ะ
แถวกาจาอยู่
ฮะ บ่ได้ไปกัดกันหรอกเนาะ <laughs> เขียวสุดเลยบ่ติ บ่ <laughs> จักบาทอะราคามันจะขายเพิ่นหน่อย
14,500
โอ้เพิ่นสิขาย14,500หนึ่งพี่น้อง แม่ลูกลูกก็แม่เกือบซ้ำกันเลยเด้ อันแม่นี่เด้สัน แม่นี่ แม่นี่ก็14คือกันโอ้อันนี้14,500พี่น้อง แม่นี่ก็14,000ลูกน้อยออกไหมพี่น้อง ลูกน้อย10ตัวละ14พี่น้องแม่ลูก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยแอด เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์หยังล่ะพ่อแอด
098
098
703
703
6326
6326ด้วยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง14,500โคมนั่นอันนี้14ซื่อๆพี่น้องนี่ ออกพึ่งออกลูกพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นซื้อขายกันเด้อพี่น้องเด้อปิดการขาย เพิ่นซื้อกัน12กับ100ว่าซั่นพี่น้อง
มันจะเป็นซื้อน้องหัวแต่แม่กับบ่แห้งแล้ว
เนาะ 12,000 กับ 100 เพิ่นซื้อกันในตลาดนี่แหละพี่น้อง
ซื้อไปเฮ็ดมันเลี้ยงมันซื้อไปโลดงัวราคา
เนาะ งัวมันก็บ่แม่นว่าตัวน้อย มันใหญ่เติบอยู่ คือแต่ว่ามันนมมันมีปัญหาซื่อๆ 12 กับ 100 เพิ่นขายกันพี่น้อง ของไผเลยแม่ใหญ่ๆ นี่ ของน้องฟ้าบ่ โอ้ พี่น้อง งัวน้องฟ้า แม่บักใหญ่ บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อวันเสาร์เนาะ ใกล้สิจบแล้วไปล่ะ 2 ปีเนาะ พี่น้องมาขายควาย มาขายงัวเนาะ พี่น้องฟ้า ยามวันอาทิตย์วันเสาร์เรามาขายควายนำพ่อ งัวนำพ่อ เท่าใดหลังเฮาใส่อยู่จักตัวนี่ สามตัว ขายตัวหนึ่งแล้ว บ่ นี่บ่ ตัวนี้แม่นบ่นี่ เท่าใดราคานี่ เพิ่นฮ้อง 27,500 พี่น้อง ราคา 27,500 แม่นางเนาะ อันแม่นั่นเด้บัดนี้ แม่นั่น 26 พี่น้อง แม่นี่ 27 ราคาต่อรองได้เนาะ เบอร์ติดต่อน้องฟ้าเบอร์หยังเนาะ 098 2166
478
478 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจงัวไปเลี้ยงพี่น้องโทรมาเลยพี่น้อง เป็นแม่นาง แม่นาง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง น้องฟ้าเพิ่นมาขายงัวนำพ่อเพิ่นพี่น้อง นี่สายขุน ข้อมันซื่อมันขุนได้เด้เนาะ ขุนได้พี่น้อง เพียงแต่ว่ามันสีขาว เพิ่นว่าขุนได้พี่น้อง ราคาเท่าไหร่เปิดไว้ 23 พี่น้อง เพิ่นว่าขุนได้เลยเด้พี่น้องนี่ ราคา 23,000 ราคาต่อได้บ่นี่ ได้จักหน่อย
ได้ 1,000
เนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
096
096
995
995
3759
3759 พี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจงัวขุนนะพี่น้องเด้อ ขุนได้เพิ่นว่าพี่น้อง
บ่ได้สะล้อ บ่ได้หยัง
บ่ได้สะล้อ อายุพร้อมเข้าขุนเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรก็สอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ลูกนี่
งัวเลี้ยงเนาะ
ครับ
งัวเลี้ยง
แม่กับมันพร้อมเลย
โอ้ แม่สมล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าแม่สมแล้ว ลูกตัวแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกใหญ่ยักตัวเลยเหรอ
ลูกตัวที่สองตัวนี้
ลูกตัวที่สอง สามในท้องพี่น้อง แม่เพิ่นนี่สูงเท่าใด
ห้วย สิบ่ 130 กว่าอยู่บ่ครับ
130 บวกๆ ราคาเปิดเท่าใด
เปิดไป 27 หนึ่งไหมครับนี่แม่
ราคา 27,000 พี่น้อง
ต่อได้อีก
ราคาต่อได้เนาะ
ครับ
ส่งบ่
ส่ง 50 โล
ส่ง 50 โลพี่น้อง ครับ ห้อยโลดเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
440
440
0821
0821 เด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเขาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเอาพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงแม่ลูก นี่พี่น้อง
แม่กับมาพร้อมประกัน
แม่ประกันท้องให้เพิ่นว่าพี่น้อง สนใจโทรเขาสอบถามต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแม่เด้อพี่น้อง ลูกแม่อย่างดี พี่น้อง